สวัสดีครับพบกับผมนะครับเด่นวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับเจ้าหน้าที่บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับวันนี้ก็พาทุกท่านมาอยู่ที่อำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายนะครับก็มาดูแปลงมันสำปะหลังนะครับนอกจากนี้ก่อนหน้านี้ก็พาไปดูแปลงยางพารานะข้าวหรือลำไยมาแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่แปลงมันสำปะหลังนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ของฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับก็จะมี หมอมันสำปะหลังนะครับทั้งชนิด ทางดินนะทางปุ๋ยทางดินปุ๋ยเม็ดแล้วก็ทั้งชนิดน้ำนะครับชื่อว่าหมอมันสำปะหลังเช่นกันนะครับมีสูตร1กับสูตร2สูตรเร่งต้นกับสูตรลงหัวสำหรับผลิตภัณฑ์ชนิดน้ำนะครับก็วันนี้นะครับก็มาดูแปลงมันที่อำเภอพยุงรายก็สังเกตนะครับว่านี่เลยสวยมากๆเลยนะครับทั้งแปลงเลยนะครับสูงนะครับแล้วก็ลำต้นเนี่ยถือว่าสมบูรณ์นะครับก็มาดูส่วนของสภาพดินต่างๆก็ถือว่านะครับก็กำลังขยายหัวละนะครับช่วงเริ่มลงหัวละมันประมาณ4เดือน5เดือนละนะครับก็จะเริ่มลงหัวละก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นแปลงมัน สวยงามมากๆเลยนะครับก็สวยงามมากๆเลยก็แปลงนี้ก็อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็ นี่นะครับ นี่ออกมาจากแปลงมันก่อน นะครับก็นี่นะครับก็ถือว่า สวยมากๆนะครับก็เป็นแปลงมันที่ ลำต้นที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับก็ใช้หมอมันสูตร 11 4 7 นะครับซึ่งจะมีส่วนของทั้งไนโตรเจนนะครับแล้วก็จะมีตัวกลางแล้วก็มีตัวท้ายในสูตรที่เหมาะสมนะครับ11 ตัวหน้านะครับส่วนของลำบำรุงส่วนของลำต้นแล้วก็ใบนะครับแล้วก็ส่วนของตัวท้ายเยอะหน่อยก็คือขยายหัว สร้างแป้งช่วงลงหัวก็สามารถใช้ในมันสำปะหลังได้เลยนะครับก็ทางดินนะครับส่วนทางน้ำนะครับทางใบฉีดพ่นทางใบนะครับต้องบอกก่อนว่ามันสำปะหลังเป็นพืชที่ตอบสนองต่อปุ๋ยทางใบมากๆเลยนะครับบางครั้งเนี่ยเราปลูกมันในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมอาจจะดินไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็การพ่นทางใบเนี่ยก็จะทำให้มันสำปะหลังเนี่ย ดูดซับธาตุอาหารได้ดีนะครับแล้วก็ได้เจริญเติบโตสวยงามอย่างนี้นะครับก็ถือว่าน่าจะใช้มากๆนะครับก็มี2สูตรด้วยกันนะครับสำหรับหมอมันสำปะหลังชนิดน้ำนะครับมีสูตร1นะครับเร่งต้นนะครับสูตร2ก็ช่วงลงหัวก็มี2สูตรด้วยกันนะครับก็ท่านใดนะครับสนใจที่จะใช้ปุ๋ยหมอมันสำปะหลังนะครับปลูกมันสำปะหลังนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับใกล้บ้านท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะครับหรือว่าจังหวัดอื่นๆก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับถือว่าวันนี้นะครับตอนนี้นะครับก็พาดูแปลงมันสวยๆนะครับแบบนี้นะครับก็ นี่นะครับถือว่าสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับก็ มีโอกาสนะครับก็จะทำคลิปดีๆนะครับพาทุกท่านมาเยี่ยมชมเรื่องการเกษตรนะครับในส่วนของฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดที่เราเข้าไปส่งเสริมในหลายๆพืชเลยแล้วก็บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดของเราเนี่ยอยู่มาเกือบ40 ปีแล้วนะครับก็วันนี้ก็ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับในส่วนของมันสำปะหลังนะครับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ